สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้ม บ้านขามหนองกี่ สำหรับมื้อนี้มาเบิ่งปลาแรดนะครับปลาแรดโตบักใหญ่อยู่ใต้เฮียน ใต้หลังเฮียนครับนั่นๆๆเห็นบ่ครับ อ่ะ ที่มากินบักหมี่อยู่ใต้ใบบัวเนี่ยเห็นบ่ครับ อืม อันนี้ก็เป็น บักหมี่สุกนะครับ เพื่อนๆครับ มาดูปลาแรดกินขนุนกันนะครับปลาแรดเป็นเป็นพืชที่กินผักกินผลไม้กินพวกอะไรพวกนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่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 ขึ้นมาหายใจแล้วเป็นใต้ถุนบ้านตัวนี้ก็สิบกว่าปีแล้วครับ ธรรมชาติเจ้าเอ๋ยนี่ครับ ไม่ใช่มีแต่ปลาแรดนะครับปลาช่อนก็มา ปลาช่อนแย่งซีนปลาหมอ ปลาแรดเห็นไหมครับเจอเลย ธรรมชาติเจ้าเอ๋ย ปลาช่อนครับตัวเบ้อเร่อเลยมั้ง ปกติปลาช่อนมันจะกลัวคน ไปดูในคลิปเก่าๆนะครับ พวกปลาช่อน ปลาแรดเห็นไหมครับขึ้นมาหายใจโอ้กินใหญ่เลย เราจะมีปลาดุกมา ปลาเข็งหรือปลาหมอปลาช่อนหรือปลาคอ ปลาดุกปลาดุกครับ ปลาแรดมาอีกแล้วครับ กินเลย ก็เคี้ยวเคี้ยวเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ให้มันกิน เลี้ยงไว้ตามธรรมชาตินะครับเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ครับเวลาน้ำขึ้นน้ำลง อันนี้เป็นใต้ถุนบ้านนะครับ สำหรับตรงนี้ก็นะครับก็เป็นพื้นที่ใต้หน้าต่าง อืมปลาช่อน ปลาหมอ นะครับ สำหรับปลาแรดนะครับเจ้าปลาแรดก็จะ เริ่มอิ่มแล้วนะครับ ธรรมชาติเจ้าเอ๋ย นะครับอ่าโผล่มาใต้ใบบัว นะครับ ปลาแรดนะครับ ตัวนี้จะรู้สึกว่าจะเป็น ตัว เอ่อปลาแรดตัวเมียน่าจะใช่ครับเพราะว่าไม่มีโหนกไม่มี ไม่มีตัวโหนกโหนกเหมือนโหนก ตรงคอสันคอของแรดนะครับ ก็ ไปแล้วครับ พอได้กินอิ่มแล้วก็ไปแล้ว นี่ที่ขึ้นมาหายใจนี่ก็คือปลาหมอ หรือปลาเข็งบ้านเรานะครับ มาดูกันครับต่อไปก็คือ การให้อาหารปลาเนื้อเมื่อกี้เป็นอาหารพวก ปลาที่กินพืชกินผักนะครับอย่างตัวปลาแรดเนี่ยนะครับมาวนเวียนนะ นะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาอีกเดี๋ยวคอยดูครับ ธรรมชาติเจ้าเอ๋ย ที่เจ้าเคยอยู่ใต้ถุนบ้าน นี่มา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 ปลาแรดนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ ครับนี่มาดูนะครับอันนี้เป็นหมูที่ทำกับข้าวนะครับแบ่งมาให้ปลากินบ้าง นิดๆหน่อยๆ อืมปลาหมอครับ อืมปลาดุก ต้องแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆครับ ทุกคนจะได้กินได้ อืมปลาทุกตัวจะได้กินได้ครับ อืม อืมพอปลาพอเป็นปลาเนื้อนะครับ มันจะได้กลิ่นหมู ก็จะมานะครับนี่ ก็บีให้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ค่อยๆบีให้แบ่งไปครับ
ว่า
เพื่อเป็นการประทัง ช่วย
ทำไม
ปลาพวกนี้มันถึงได้คุ้นเคย
จะเล่น
มันก็เลยบ่ไปไสพี่น้องครับ
ใช่
นี่ครับ
กด
ธรรมชาติเจ้าเอ๋ย
ตาสองแพ้
นะครับ ปลาดุกนะครับพวกนี้เป็นปลากินเนื้อปลาหมอเป็นปลากินเนื้อนะครับ
เฮ้ยคอมโบ
พวกปลาช่อนเป็นปลากินเนื้อพวกนี้นะครับปลาเซ
คือไม่คือไม่ ถ้าไม่โดนยูเอก็โดน
นะครับอืม
ถ้าไม่โดนอสูรก็โดน
นะครับ ถ้าเบิ่งตัวใหญ่บ่เห็นไหม อ่าส่วนปลาแรดกินเนื้อก็สิวนๆอยู่นี่เพราะว่าบ่ได้ไอ้ปลาแรดกินอันนั้นบ่ได้กินเนื้อนะครับก็สิวนๆอยู่ อ่าเบิดแล้วครับผม นี่แหละครับธรรมชาติเจ้าเอ๋ยอยู่รอบๆบ้าน
ส่วนใหญ่ที่ผมไปเล่นอะไรนะเพชรม่วงกับเพชรเงินอะเพชรเพชรกระจุกก็อยู่ที่ประมาณก่อนยี่ห้าดาว
นะครับ
กระจุกกันอยู่ประมาณก่อนยี่สิบยี่ห้า
ครับผม
เยอะจ๋า
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ่มีหยังหลายไร้สาระไว้บ้างนะครับ มีสาระบ้างสวัสดีครับติดตาม อี พี ต่อไปครับ